สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์คค่ะดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลพร้อมแล้วนะคะ กับสุดยอดกูรูของวงการนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของด้านกฎหมาย เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกันกับท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ณรงค์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ณรงค์คะช่วงนี้นะคะปุ๊กได้รับแจ้งโอ้โหบ่อยมากเลย
ครับ
เรื่องของเขาเรียกว่า ภาวะจำยอมหรือทางอะไรไม่รู้ที่เขาใช้กันอยู่เป็นประจำแล้วอยู่ๆก็มีคนมาปิดไม่ผ่าน
ครับ
อันนี้ก็เรียกทางอะไรครับพี่
เอ่อ ถ้าเป็นทางที่ใช้อยู่อนุญาตให้ใช้กันมา
อ่า
จนเป็นที่เป็นภาระแก่เจ้าของที่ดินแปลงนั้นไปแล้วเนี่ยเขาเรียกภาระจำยอม
อืม
อย่างเช่นทางส่วนกลางในที่จัดสรรที่ดิน
ค่ะ
ถนนกลางส่วนกลางบ้านสวนหย่อมอะไรพวกนี้นะครับเขาเรียกภาระจำยอม อันนี้เป็นไปตามกฎหมายพรบจัดสรรที่ดิน ให้ส่วนกลางให้ถนนสาธารณูปโภคทางเท้านะครับทั้งหมดในโครงการจัดสรรเป็นภาระจำยอมของโครงการเขาเขียนอย่างนั้นเลย
แล้วทางสาธารณะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
อ้าว
ทางสาธารณะนี่คือทุกคนเข้าออกได้นะครับ ถ้าภาระจำยอมของหมู่บ้านก็หมู่บ้านนั้นเป็นคนใช้ประโยชน์ คนอื่นจะเข้าไปใช้ภาระจำยอมลดน้อยถอยลงไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นให้พวกเรานึกภาพง่ายๆในประเทศไทยกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
ย่านไหนก็ได้พี่ณรงค์บอกหน่อยว่าอันนี้เขาเรียกว่าทางสาธารณะ
ทางสาธารณะก็เป็นถนนรัชดาภิเษกถนนวิภาวดีรังสิต
อ๋อ อ๋อ
<laughs> นะครับ
อ๋อใครจะใช้ก็ได้
อันนี้คือ ถูกต้องอันนี้คือทางที่ประชาชนประชาชนใช้ร่วมกัน
ก็คือทางของหลวงสิ
ใช่ครับ ทางทางราชการ หรือกรณี บ้านจัดสรรก็เหมือนกัน
อือหือ
มีเฟสสองอยู่ข้างหลัง เข้าออกไม่ได้
อ๋อใช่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 
ปกติถ้าเส้นทางนี้เป็นภาระจำยอมเนี่ย หมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้าไม่ให้เข้าได้นะ เพราะมันทำให้ภาระจำยอมมันลดน้อยถอยลง
พี่กำลังจะบอกว่าทางภาวะจำยอมภาระหรือภาวะ
ภาระ
ทางภาระจำยอมเนี่ย <coughs> เขาจะมีกลุ่มเป้าหมายคนใช้เฉพาะ
ถูกครับ
พวกของเขาคนมีสิทธิ์ใช้เฉพาะ
ใช่ ภาระจำยอมใช้กับให้ประโยชน์กับอสังหาริมทรัพย์ด้วยกัน ไม่ได้ให้กับคน
อ๋อ อ๋อ
อ่า คุณปุ๊กต้องการจะเดินจากที่ดินของคุณปุ๊กเนี่ย ลงไปท่าเรือด้านหลังบ้านผมเนี่ย
ค่ะ
ผมก็อนุญาตให้ใช้มา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี อยู่ๆผมปิด คุณปุ๊กบอก เอ้า แล้วฉันจะลงไปทะเล ลงไปแม่น้ำได้ยังไงอ่ะ
อ่า ใช่
อันนี้ก็เลยภาระจำยอมก็ยอมให้ใช้ตลอดอ่ะ อยู่ๆมาปิดผมฉันจะไปทางไหนอ่ะ
อ่าปิดได้ไหมเขามีสิทธิ์ปิดไหม
คนละเรื่อง ปิดไม่ได้เพราะคุณปุ๊กขอให้เปิดได้ไง แต่ถ้าพระจำยอมนั้นเลิกใช้เขาก็ปิดได้
อ่าเพราะเป็น
อ่า นะครับ
แล้วใครเป็นคนบอกว่าเลิกใช้
ก็อยู่ที่คุณปุ๊กจะใช้ไหมไง ถ้าผมปิดคุณปุ๊กไม่ร้องเรียนก็จบก็ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าพระจำยอมมันมีสองแบบ
อ๋อ
แบบจดไว้ด้านหลังโฉนดก็มีนะ
ชัดเจนขนาดนั้นเลย
ถูกต้องพระจำยอมเกิดได้สองอย่าง เกิดโดยนิติกรรม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคุณปุ๊ก อ่า ผมขออนุญาตเดินผ่านที่ดินคุณปุ๊กนะ คุณปุ๊กก็บอกโอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินทั้งหมด อ่า ความยาว สิบ เมตรนะครับ แล้วก็หน้าลึก ยี่สิบห้า เมตรเนี่ย ในความยาว สิบ เมตร ตรงนี้ที่จะลงแม่น้ำด้านหลังเนี่ย คุณปุ๊กจดเป็นถนนนะครับ พระจำยอม สาม เมตร ห้าเมตร
อ๋อ
อยู่ในโฉนดที่ดิน
ปุ๊กเคยได้ยินแล้ว
ครับ
มีมีมีชาวนาเขามีที่ดินอยู่
ครับ ใช่
สามสิบไร่
อ่า
แล้วเขาก็ขาดเงินจะหาเงินส่งลูกไปเรียนเขาก็เลยเอาที่ดินข้างหน้าที่ติดถนนขายให้นายทุน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ ทางเข้าออกนี่แหละเขามีปัญหาว่าแล้วถ้านายทุนจะให้เขาออกทางไหน
ครับ ครับ
แล้วก็มีคนแนะนำว่าให้เขียนไปในโฉนดตอนซื้อกันเลย
ครับ
ว่าให้กันทางเอาไว้
เป็นพระจำยอม
แล้วมันระบุไหมว่าต้องกี่เมตรอะไรมันต้องมี
ก็อยู่ที่ความที่ตกลงกัน มันมีสองอย่างนะกำลังพูด
อ๋อ เดี๋ยวเกิดขอเยอะห้าเมตรละเผื่อรถยนต์ออก
อันนี้กำลังพูดถึงทางจำเป็นอีกแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้ออกทางสาธารณะนะเมื่อกี้
พี่นรปุ๊กสงสารคนฟังปุ๊กมากเลยนะ
<laughs>
ทางหนึ่งทางภาระจำยอม
ถูกต้อง อีกอันหนึ่งคือทางจำเป็น
สองทางสาธารณะสามทางจำเป็น
อ่าทางจำเป็นก็คือที่ดินแปลงหนึ่งถูกที่ดินอีกแปลงหนึ่งปิดทางเข้าออกไม่ให้ออกสู่สาธารณะ
อืม
อันนั้นก็เรียกทางจำเป็นอันนั้นต้องเปิด
อืม
อ่าผมมีที่ดินอยู่ข้างหลังข้างหลังเป็นเขาเป็นน้ำเป็นคลองเป็นทะเลแต่ผมออกไปถนนใหญ่ไม่ได้เพราะคุณปุ๊กมีที่ดินขวางอยู่
อ่า
ก็เรียกผมก็เรียกว่าทางจำเป็น อันนั้นผมขอคุณปุ๊กออกนะครับคุณปุ๊กบอกว่า
ปุ๊กไม่ให้ออกได้ไหม
ไม่ให้ออกเนี่ยขอไปฟ้องเปิดทางออกได้
ฟ้องใครคะ
แล้ว ฟ้องศาลครับ
โอ
ศาล้จะสั่งให้เปิดเปิดเท่าไหร่อยู่ที่ตกลงกันถ้าศาลบอกว่าตกลงกันได้เปิดสามเมตรเอารถเข้าออกได้จะทำถนนไหมคุณปุ๊กบอกให้ทำได้แต่ขอค่าทดแทน ต้องจ่ายค่าทดแทน
ค่าทดแทนคือค่าเช่าเหรอ
ค่าที่ดินไง
แบบจ่ายขาดหรือว่าจ่ายทุกเดือนหรือจ่ายทุกปี
อ่า จ่ายจ่ายเป็นเป็นรายปีแปดร้อยปีละพันสองก็ได้หรือกี่บาทก็ได้ตามที่มูลค่าที่ดินที่พอสมควร
อ๋อ
อ่าถ้าถ้าคุณปุ๊กเรียกมากศาลจะกำหนดเอง
โอเค
อ่านะครับ
เอาถ้าเกิดทางที่กรุงเทพอะที่ดินมันแพงนะ
อ่าก็ก็แพงนะครับก็หมู่บ้านจัดสรรข้างหลังเนี่ยเขาจะทำหมู่บ้านจัดสรร
ก็เรียกไป อืม ค่ะ
ต้องผ่านบึงน้ำสาธารณะ
อ่า
แล้วก็ผ่านที่ดินของเอกชนไปข้างหน้า
ค่ะค่ะ
เขาเสียกันหกล้านเจ็ดล้านก็มี เพื่อเปิดทางสักหกเมตรแปดเมตรเนี่ยครับเพื่อทำสะพาน
แล้วเขาแล้วเขามาเก็บค่าผ่านทีละห้าบาทสิบบาทไหมอ๋อไม่ใช่อันนั้นทางอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอืม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อัน อันนี้ส่งให้อัยการเจรจาก็มี
อ๋อ
ขอออกเขาบอกเขาไม่ให้เขาบอกราคาเท่านี้เขาไม่เอาเขาขอแปดล้านต่อรองหกล้านก็เขาจ่ายไปก็เพื่อจดก็เป็นพระจำยอมส่วนแม่น้ำเนี่ยเป็นของกทมกทมบอกยินยอมให้อนุญาต
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาสร้างผ่านสะพานก็
อืม
slope ไปตามมาตรฐานแบบที่กทมกำหนดแล้วคราวนี้ข้างหลังเขาได้เลยที่ดินจ้างหมู่บ้านจัดสรรเลย
อืม อื
อันนี้แปดล้านเจ็ดล้านแล้วเขาขายนู่นเป็นร้อยกว่าล้านแหละ
ม ใช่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 
อันนั้นเขาเรียกว่าทางทางจำเป็นขอเข้าออกแต่เมื่อกี้คุณปุ๊กพูดถึงพระราชจำยอมคุณปุ๊กมีทางเข้าออกทางอื่นนั่นแหละแต่ทางตรงเนี้ยใช้
มันดีที่สุด
อ่ามันใช้มาตลอดแล้วล่ะแล้วก็ยินยอมให้เปิดแล้วนะครับถ้าคุณปุ๊กจะปิดเนี่ยนะครับก็ขอใช้ต่ออย่างเงี้ยครับก็ไม่ขอให้เปิดพระจำยอมก็มีส่วนเหมือนกันนะครับในส่วนภรรยาทรัพย์นั้นถ้าเกิดว่ามีการจะต้องตกลงกันเรื่องค่าใช้จ่ายที่ดินเนี่ยก็ยินยอมได้ตกลงกันได้ยินยอมให้คุณปุ๊กปักเสาไฟผ่านที่ดินของผมนะนะครับแต่ผมขอคิดปีละแปดร้อยคุณปุ๊กก็จ่ายปีละแปดร้อยเสาไฟสี่ห้าต้นสามต้นนะครับผ่านสวนไปเงี้ย ทางจำเป็นก็จ่ายค่าทดแทนแต่จ่ายแต่ทางจำเป็นคุณปุ๊กที่คุณปุ๊กถามเมื่อกี้ที่ดินเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
กรณีที่แปลงเดียวกันนะครับสมมติว่ามีสัก ยี่สิบไร่
ค่ะ
และแบ่งเป็นสี่คนลูก
อ๋อไปคนละห้าไร่เลยลูกอืม
มรดก ห้าไร่เลยลูกสี่แปลงแบ่งไปแบ่งมาเฮ้ยน้องคนเล็กมึงเอาแปลงในสุดแล้วกัน ปัจจุบันนี้ถ้าไปที่ที่ดินคุณปุ๊กที่เหมือนคุณปุ๊กพูด สี่แปลงเนี้ยทำถนนคนละสองเมตรกันเข้าไปสองสองก็เป็นสี่เมตร ชื่อดินพยายามจะแบ่งให้แล้วก็ทำถนนซะ ไม่งั้นก็ไม่แบ่งแยก เวลาไปแบ่งแยกแปลงเดียวเป็นสี่แปลงโทษทีเป็น
อ๋อ เขาแก้ปัญหาอืม
ใช่แต่ถ้าไม่ยินยอมที่ดินก็โอเคไม่ยินยอมก็ไม่ต้องแบ่ง
กันปัญหา ค่ะ
คุณไปทะเลาะกันอีกแน่เขาเรียกทางจำเป็น
อา
เพราะแปลงหลังสองคนน้องเนี่ยออกไม่ได้
ใช่
ออกไม่ได้ก็บอกเมื่อมีการแบ่งแยกหรือแบ่งโอนโฉนดจากที่ดินแปลงเดียวกันและแปลงหนึ่งไม่มีทางเข้าออกให้แปลงที่ไม่มีทางเข้าออกไปขอแบ่งทางเข้าออกจากแปลงที่แบ่งแยก ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอ๋อพี่ไม่ให้เข้าคุณปุ๊กผมจะขอออกข้างบ้านอ่ะออกทางคุณปุ๊กคุณบอกไม่เกี่ยวคุณมา
อืม บ้านคุณ คุณไปคุยกันเองสิพี่น้องสี่คนน่ะ
คุณทะเลาะกันเองมาออก มายุ่งอะไรกับฉันล่ะอันนี้ศาลบอกศาลจะดูโฉนดที่คุณแยกมา
อา ค่ะ
กรณีที่มาจากแปลงเดียวกันและขอทางออกทางจำเป็นไม่ต้องจ่ายค่าทดแทน
เพราะมันมาจากแปลงเดียวกันแสดงว่าเขาต้อง
แปลงเดียวกัน
ต้องเกี่ยวพันข้องกันแหละอืม
ครับ ใช่ครับคนละมาตราเราจะไม่ผิดหนึ่งสามสี่เก้าคนละแปลงต้องจ่ายค่าทดแทนขอเปิดทางได้พอสมควรไม่ให้เกิดความเสียหายกับเจ้าของที่ดินที่ขอเปิดมากเท่าไหร่ นะครับนั่นคือนั่นคือหนึ่ง หนึ่งสามสี่เก้าเนาะพอหนึ่งสามห้าศูนย์แบ่งแยกแบ่งโอนมาจากแปลงเดียวกัน
อ๋อ
ไม่ต้องจ่ายค่าทดแทนแต่ให้เป็นผลเสียกับที่ดินที่ขอทางออกน้อยที่สุด
ค่ะ
นะครับแล้วก็
แล้วมีทางอะไรอีกไหมเนี่ยที่ปุ๊กไม่รู้เนี่ยพี่ณรงค์ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
ทางสาธารณะเมื่อกี้ที่คุณปุ๊กพูดนั่นแหละยังค้างอยู่ก็คือ
ทางพระ อ่าอ่าอ่า ถนนรัชดาถนนวิภาวดีเนี่ยนะ
โอเคอันนี้พูดถึงในหมู่บ้านจัดสรร
อ๋อค่ะ
เป็นพระราชจำยอมอยู่ดีๆ
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่มีใครซ่อม สังเกตไหมทรุดโทรมคูน้ำแตก
ถ้าในหมู่บ้าน ยิ่งหมู่บ้านจัดสรรเก่าๆอ่ะบางทีอ่ะ
น้ำพัง ถูกไม่ใช่จดเป็นทะเบียนนิติ
ใช่
เอางี้ดีกว่าลงมติเลยยกให้กทมดูแล
ใครมีสิทธิ์ยกทางตรงนั้นให้กทม
ก็กรรมการสมาชิกหมู่บ้านนี่แหละ
คนที่อยู่แถวนั้นน่ะชุมชนตรงนั้นน่ะ
ถูกต้อง ชุมชนบอกประชุมหมู่บ้านเลยตกลงคุณจะซ่อมกันไหมไม่มีตังค์หรอกเก็บคนละพันคนละสองพันไม่เอา
ยังไม่พอเลยอืม
ไม่เอาถ้างั้นทำยังไงให้กทมมาดูแล ก็เลยยกให้เป็นที่สาธารณะ
อืม อ่า
อ่ากทมก็เอางบประมาณลงมาทำคูน้ำยกถนนคราวนี้ยกถนนก็พาบ้านเราต่ำไปด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่
ยกถนนสูงขึ้นมาเรียบร้อย
ใช่
คราวนี้เสาไฟก็มานะครับคูน้ำก็มีถนนก็มีการทำความสะอาดกทมก็ไปตัดต้นหญ้าตัดอะไรให้เขาเรียกถนนสาธารณะ
คราวนี้ใครจะเข้าก่อก็ได้
ถูกต้องคราวนี้
ไม่ใช่คนในชุมชนนั้นก็ได้
พอมีคนประเปิดข้างหลังกทมบอกว่าขอทะลุไปหมู่บ้านหลังห้ามไม่ได้แล้ว
อ่า
เพราะอะไรเพราะถนนนี้เป็นของกทม
กทมบอกว่าให้ตรงนี้เป็นทางลัดละกัน จะได้แก้ปัญหาจราจรติดขัด
ถูกต้อง ถูก
ชาวบ้านชุมชนแถวนั้นไม่ไม่มีสิทธิ์ละไม่มีสิทธิ์
ไม่ได้แล้วเพราะคุณไปยกซะแล้วไง
ใช
นี่คือ่ผลของการที่เรายกพระจำยอมให้เป็นสาธารณประโยชน์ผมก็บอกหมู่บ้านจัดสรรหลายครั้งแล้วว่าเอาอยู่ไหมถ้าซ่อมเองรักษาไว้ถ้าเอาไม่อยู่ก็ไปให้กทมไป อันต่อมาโอ้ยถนนหมู่บ้านหลังนี้ใหญ่ว่าบ้านจัดสรรนะครับถนนกว้างถึงยี่สิบหกเมตรอ่ะ
อืม
ทางเข้าใหญ่อ่ะยี่สิบหกเมตรอ่ะโทษทีนะมีนบุรีใหญ่ๆเห็นไหมโอ้แต่ละหลังนะแล้วคุณเคยเห็นแน่หมู่บ้านใหญ่ๆสิบสองล้านอ่ะ
โอ้โห อันนั้นมันไฮโซนะ
นั่นแหละเข้าไปจบปุ๊บเข้าไปถึงเจอบ้านใหญ่ๆยกให้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะตีเส้นเลยขายเป็นล็อกเลยให้คนมาเช่าเรียบร้อยเลยครับคุณปุ๊กเข้าบ้านไม่ได้คราวนี้
แล้วทำไง
วันเสาร์เข้าบ้านไม่ได้ออกไม่ได้
เขาทำตลาดนัด
ตลาด นะครับ
มันมีประเด็นอยู่นะเนี่ยมันเป็นข่าวอยู่นะ
เยอะครับอย่างนี้ต้องดูด้วยว่าเมื่อเรายกให้กทมไปแล้วถ้ากทมเขาเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยเป็นสิทธิ์ของกทม
กทม อ๋อตามหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ๆอะมี
แล้วเราเองก็แล้วก็รถมาจอดหน้าบ้านเราอะไรก็ทะเลาะกันอยู่เงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องประชุมกันและตัดสินใจแน่วแน่ว่าถ้ามีนิติแล้วเราจะให้นิติเป็นคนซ่อมดูแลไหมเส้นพระราชจำยอมที่เราว่าเนี่ยกับสองทางจำเป็นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเช่าเขาแล้วดูแลแล้วตกลงกันอีกว่าใครจะซ่อมแซมดูแลรักษา
ค่ะ อืม
ถนนที่ใช้งานนะครับ
ปุ๊กมีข้อสงสัยอยู่พอดีปุ๊กได้รับแจ้งมาเมื่อเร็วๆนี้ค่ะพี่ณรงค์คุณผู้ฟังค่ะเป็นลักษณะของชาวบ้านเขาร้องเรียนเข้ามาเขาบอกว่าเนี่ยทางทางเข้า
ครับ
ทางเข้าชุมชนของเขาเนี่ยเขาอยู่ประมาณสิบกว่าครัวเรือน
ครับ ครับ
มีท้องถิ่นมาปูอ่ามาปูคอนกรีตให้ปรากฏว่าชำรุดเสียหาย
ครับ ครับ
อ่าเขาก็เลยไปบอกท้องถิ่นให้มาปูใหม่ปรากฏว่าท้องถิ่นเปลี่ยนนายกอบต
ครับ
นายกอบตคนใหม่บอกว่าปูไม่ได้เทไม่ได้ซ่อมไม่ได้มันเป็นของเอกชน
ครับ ครับ
อ้าวชาวบ้านก็งงแล้วทำไมนายกคนที่แล้ว <laughs> เอางบมาลาดถนนได้ก็เลยตกลงมันของเอกชนหรือมันของส่วนตัวทำไมฮะถ้าเป็นของเอกชนลาดยางให้ไม่ได้ลาดคอนกรีตอะไรไม่ได้เลย
ครับ ครับ เทศบาลหรือส่วนราชการเนี่ยกทมเทศบาลนะครับ
อ่า
จังหวัดจะเอางบประมาณลงไปในทำในที่เอกชนนี่ผิดกฎหมาย ผิดพรบงบการเงินการคลังด้วยนะวินัยการคลังด้วย
อันนี้คือทุกที่นะราชการทุกแห่ง
เป็นกฎหมายเลยครับคืออยู่ๆคุณปุ๊กบอกเอาที่ดินมาถมบ้านเอาปูนมาซื้อคอนกรีตมาหน่อยนายกไปจัดซื้อจัดจ้างมาไม่ได้หรอกครับ
อ่า
หลักอย่างนั้นเพราะเวลาจะทำอย่างนี้นายกก็จะให้เซ็นหนังสือก่อน ว่าจะอุทิศหรือเปล่าอ่าถ้าไม่
สร้างศาลาเอาสร้างศาลาริมทางที่ที่ดินลุงได้ไหม
อ่า ครับ อ่าอันนี้ถ้าลงมาในที่ดินลุงลุงต้องยินยอมให้ใช้ที่ดินนะหรือไม่ก็ต้องอุทิศ
อ่า อ่า ให้เลยเหรอ
หรือไม่ก็ต้องถูกฮะอุทิศ
ให้ยืมได้ไหมห้าปี
ถ้าไม่ให้ถ้าให้ยืมเนี่ยผมเกรงว่าจะผิดในกฎหมายสตงหลักการบริหารงบประมาณ
อ๋อ
เพราะไปทำลงในที่เอกชนไง นะครับมันเป็นมันเป็นเรื่องวินัยการคลังด้วยแล้วก็ถามต่อมาว่า
อ๋อ
เอาปูนซีเมนต์เราถนนมาทำตรงนี้มันอยู่ในแผนข้อบัญญัติของเทศบาลหรือเปล่าเพราะว่าข้อบัญญัติเทศบาลเนี่ยต้องประชาประชาคม
อ๋อ
นะครับประชุมกันแล้วก็เสนออำเภอเสนอจังหวัดว่าจะทำงบประมาณ หกพัน ล้านเนี่ยจะเอาไปใช้นี่นี่นี่ปรากฏไม่มีตัวเนี้ยเอาที่ไหนไปทำเนี่ย
อืม
ถูกไหมครับมันเปิดขึ้นมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นที่เราเห็นก็คือเมื่อเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ยการที่จะเอางบประมาณมาลงก็เมื่อกี้ถนนในหมู่บ้านต้องยกมาเป็นของกทมไง
ใช่ อ่าฮะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ยกกทมก็ไม่ทำให้
พี่ณรงค์แล้วมันมีกรณีที่ตามบ้านนอกเขาจะมีขุดสระขุดบ่อ
ครับ
แล้วไปขุดในที่ดินของผู้ใหญ่บ้านของกำนันบ้างวันดีคืนดี
ครับ
ไม่ให้ลูกบ้านใช้แล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นกำนันแล้วอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าไม่ได้เป็นอบตแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ได้ไหมฮะ
อันนี้งบไหนที่บอกอะ ถ้าเป็นงบของปกครอง
อ่า
นะครับกำนันทำโครงการเข้าไปแล้วก็ใช้ถ้าเปิดอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนใช้สาธารณะแล้ว
อืมอืม
ยกเว้นจะหมดสภาพความเป็นบ่อ
ค่ะ
จริงๆหลักทำไม่ได้เลยในที่เอกชนเนี่ยครับ
ยก
เทศบาลก็ทำไม่ได้ ต้องยกครับคุณบุ๊กต้องยก
อืม แล้วต้องเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะบอกกันด้วยวาจาว่าฉันให้มาทำที่ฉันก็ได้ฉันยกให้พอถึงวันดีคืนดีไม่ได้ตำแหน่งอบตไม่ให้แล้ว
ถูก ครับแล้วก็หลักหลักยกเหมือนคุณบุ๊กพูดนะครับหลักยกเนี่ยนะครับแสดงด้วยวาจาก็ได้
ฮะ เอาเหรอ
ถูกต้องครับแสดงด้วยวาจาก็ได้
เอางั้นก็พลิกได้นะ
นะครับ ถ้าพลิกได้เนี่ยก็ต้องพิสูจน์กันว่าในวันที่ผมไปทำเนี่ยคุณอยู่ตรงไหนทำไมคุณไม่โต้แย้งคัดค้านมันจะเกิดรุ่นลูกสิ
เออ ใช่
รุ่นลูกจะบอกเอ้ยนี่มันทับที่ผมเนี่ยก็ผมขอพ่อคุณแล้วไงสองเมตร
พ่อไปสวรรค์แล้ว
อ่าก็ได้บอกว่าและตอนนั้นคุณพ่อคุณก็ไม่ได้โต้แย้งเพราะฉะนั้นเทศบาลจำไว้นะครับฟังนะครับให้อุทิศเป็นหนังสือ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นที่แปลงใหญ่ขอให้ไปขึ้นทะเบียนนสลเสียที่หลวงซะ
ปลอดภัยกว่า
ถูกต้องครับเพราะว่าศาลปกครองพิพากษาเลยนะครับเมื่อมีการอุทิศให้เป็นแปลงของราชการให้ เทศบาลมีหน้าที่ต้องไปออกหนังสือสำคัญที่หลวงซะให้รีบดำเนินการสอบสอบเขตรังวัดเสียปกติไม่ทำมันถึงมีปัญหาไงเขา
อืม จนถึงทุกวันนี้
เขาอุทิศให้เป็นที่เรียนหนังสือเด็กเล็ก
อ่าอ่าศูนย์เด็กเล็ก
ของเทศบาล พออยู่ๆยุบเด็กเล็กไม่มีลูกก็มาขอคืนนะ
มีมีมี
มีครับมาขอคืนผมเป็นการจังหวัดก็เลยไปอธิบายน้องผู้หญิงให้ฟังว่ามันคงคืนไม่ได้แล้วล่ะแล้วก็นายกเขาไม่ประสงค์จะคืนเขาสร้างตึกไปแล้ว
พี่ณรงค์บ้านปุ๊กเองเนี่ยพ่อปุ๊กให้ที่สร้างที่ทำการอบตคือให้ที่แปลงใหญ่ไปแต่ถึงว่าจริงๆเขาใช้แค่ส่วนหนึ่งที่เหลือก็ทิ้งรกร้าง
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะแม่ปุ๊กถามว่าไปฟ้องเอาคืนได้ไหมเนี่ย
หลักกฎหมายเอาคืนได้นะ
เฮ้ยจริงปะ
หลักกฎหมายเอาคืนได้ถ้าคุณไม่ใช้ประโยชน์ตามที่อุทิศให้เนี่ยนะครับถ้าอุทิศได้แล้วนะแต่มันต้องออกกฎหมาย เมื่ออุทิศไปแล้วเนี่ยโทษทีครับเมื่ออุทิศไปแล้วเนี่ยเป็นอะไรถ้าเป็นที่ดินที่ประชาชนใช้ร่วมกันแล้วไม่ใช้ประโยชน์ก็ไปกฤษฎีกาเพิกถอนนะครับถ้าเป็นที่ดินที่ประชาชนใช้อยู่แต่ว่าใช้ทำอย่างอื่นผิดวัตถุประสงค์อาจจะขอคืนแล้วก็ออกพระบัญญัติมา
ค่ะ โอ้ว้าว
โอ้ละเอียดเยอะครับละเอียดเยอะศาลปกครองวินิจฉัยมาอย่างนี้นะ
เหรอ
มีสิทธิ์คืนให้แต่เทศบาลต้องไม่ใช่ไปติดบาลบอกว่าไม่ให้แล้วก็เก็บเรื่องเขาไว้
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ปุ๊กต้องโทรประชุมกับแม่ปุ๊กแล้ว
เขาฟ้อง เขาฟ้องเทศบาลเลยนะ เขาฟ้องเทศบาลศาลปกครองวินิจฉัยว่าเทศบาลมีหน้าที่ต้องไปดำเนินการว่าจะใช้หรือไม่
ไม่ใช่ก็คืนเข้าไป
ถ้าไม่ใช้ก็ต้องไปเสนอ ว่าจะคืนโดยกฎหมายอะไรกฤษฎีกาก็ไปออกกฤษฎีกาให้เขาเขาออกให้หรือเปล่าไม่รู้กรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเลยนะ
ค่ะ
ที่ดินแห่งชาติเนี่ยเขามีคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติอยู่ด้วยถ้าเขาให้ประสงค์ใช้ต่อเขาอาจจะไม่คืนก็ได้
อื
แต่ถามว่าไม่ใช่ไม่คืนเลยเด็ดขาด
ม
คืนได้
มันต้องมีเหตุผลมันต้องมีเหตุผล
มีเหตุผลครับมีเหตุผลถ้าไม่ใช้นะครับ
โอ้โห แม่วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะต้องขอบคุณท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ